คลิปตัวอย่าง EP ต่อไป
ปตอง
มาแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ เออีสานในกรุงครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับวันนี้ จะมา ผสมเหยื่อให้เบิ่งนะครับ เป็นเหยื่อแบบเฮาใส่อยู่ประจำนะครับสิเป็น ลุงนึกคือบ่ต้องผสมอิหยังเลยครับบ่ต้องหมักพร้อม ลุงนึกแล้วก็ น้ำอันนี้ครับ น้ำผลไม้จบเลยครับ รสกล้วยนะครับที่ใส่อยู่ประจำ รสกล้วย รสกล้วย2แล้วก็เป็นลำ2ครับอย่างละ2วันนี้ได้มะขวิดมานำ มะขวิดใส่หลายบ่ได้นะครับเดี๋ยวปลาสิบ่เข้ามันสิบ่นัวมันสินัวโพดปลาสิบ่เข้าเดี๋ยวให้มาเบิ่งเหยื่อไอ้ที่ผมหมักไว้ก่อนนะครับ เหยื่อปลาไอ้ ปลาจีน เหยื่อปลาจีนครับเข้าแล้วครับลองไปตกเบิ่งเขานะครับได้พร้อมได้โตพร้อม เดี๋ยวเราสิมาหมักไว้มันเหลือนะครับ ผมว่าสิ เติมน้ำให้มันสมให้แห้งเลยล่ะเปรี้ยวสุดๆเลยล่ะลองเบิ่งครับ นี่นะครับ ที่ ผมไปผสมมา เอาเข้าใกล้ดังบ่ได้เลยสมแห้ง เดี๋ยวเติมมันนี้เข้าไปอีกนะ เติมนมเข้าไปอีกนะครับ ให้มันเป็นแห้งๆ เข้าดีนะครับ ใส่ น้ำมะพร้าวอีกนะครับ ให้มันเป็นคักๆเป็นหัวเชื้อนะ นี่ไงคือหัวเชื้อเท่านี้ หมักให้เป็นหัวเชื้อนะครับ เข้าไก่ดังบ่ได้เลย สมให้ เดี๋ยวจะเพิ่มลำไปอีกนะครับ เพิ่มลำมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ไผ่เขียวนะครับ ขนมปังใส่ที่หลังนะครับ ฮอดมื้อเราจั่งไปผสมใส่กับไอ้ อิหยังก็อันนั้นเราอีก ผสมใส่กับไอ้ ขนมปังนะครับให้มันเหนียวเพื่อที่จะให้ เหยื่อเราอยู่โดนนี่ กินเบาลงแล้วครับ หมักไว้ดีสุด เหยื่อที่เราสิ มาเบิ่งเหยื่อที่เราสิหมักนะครับต่อไป มื้อนี้ได้ถังสีใหญ่เขาเจ้า ขอสร้างมา เขาเจ้าให้ถังสีใหญ่มา ขอเขาเจ้ามา สิเป็นหยังบ่ว่ายังมีสีติดอยู่ ไปผสมเลยครับผสม สิไป ตกอยู่ไกลๆนะครับอยู่คลองส่งน้ำมาเลย เป็นกล้วยหอมเนาะ กล้วยหอม กะหล่ำเนาะ เป็นลำโอ้ยเสียงดังเว้ย ลำสอง ลำสองเลย โอ้ย ที่ถ่ายคลิปนี้มีแต่แนวรถ ว่ามาอยู่หมู่บ้านเงียบๆแล้วยังบ่เงียบเลย จะเป็นไผ่เขียวนะครับ นี่จะเป็นมะขวิด ลุงนึกนะครับชุดนี้จะเป็นชุดลุงนึกหมดเลย ก็ใส่ นี่ครับ น้ำผลไม้ สูตรนี้นิ่นเขาดีนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เหนียวพร้อมตกเลยนะ ปั้นพร้อมตกเลยครับผมเนี่ยนะ เป็นแล้ว พร้อมตกนะครับ ส่วนมากสิเฮ็ดแบบ ผมสิเฮ็ดเหนียวไว้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นไวๆ คือกลิ่นออกไวครับ ถ้าใส่สูตรนี้แล้วบ่พลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปนะครับ ไปคลองส่งน้ำหมดเลย แล้วเราอาจจะไปแบบ ถ้ามันกลิ่นมันแฮงนะครับ ปลาคลองส่งน้ำสิกลิ่นเปรี้ยวๆแหน่ เราก็เปรี้ยว ก็คือใส่นี่นะครับ ที่เราผสมไว้ หมักไว้คืนหนึ่งก็ดี บ่หมักก็ได้ครับ ตกหน้างานได้เลย แต่ว่าอันนี้ผสมไว้เพื่อที่ให้มันกลิ่นสิแฮงๆแหน่นะ จั่งสิหอมดี ถ้าไผถ้ากลิ่นแฮง เราก็ผสมเหยื่อครับ ดัดแปลงไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิอยู่โต ก็เติมเล็กเติมน้อยครับ ถ้ากลิ่นแฮงเราก็ใส่ฮำ ใส่ขนมปังเข้าไปอีกเนาะ หน่อยหนึ่งก็ได้เลย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลองส่งน้ำ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ไป